บ้านในครัวเรือนของเราได้นะครับ ที่จะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับ แล้วก็บางตัวเนี่ยมีที่ที่สามารถชี้เป้าได้ว่าซื้อที่ไหนเนาะบางที่เนี่ยมีแบบให้บางที่มีแบบให้นะครับ หรือว่าถ้าใครเป็นวิสาหกิจนะครับ แล้วต้องการการสนับสนุนจากภาครัฐของเป็นวิสาหกิจชุมชนเนาะนะครับ ก็มาคุยกันได้นะครับ ว่าจะขอรับโครงการได้ยังไงนะครับ ซึ่ง ล่าสุดก็คือเพิ่งจะปิดรับไป แต่เดี๋ยวจะเปิดใหม่เร็วๆนี้นะครับ น่าจะประมาณกุมภามีนาหน้าเนี่ยจะเปิดของรอบใหม่แล้วนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าเป็นวิสาหกิจชุมชน อยากที่จะได้เทคโนโลยีของพลังงานไปใช้นะครับ ก็มาคุยกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวทางพลังงานจะอยู่ทางด้านหลังทางนี้นะครับยังไงก็เจอกันที่บูธได้นะครับ ถ้าไงรบกวนเซ็นชื่อเข้าร่วมนะครับ กิจกรรมกับพลังงานจังหวัดให้นิดนึงนะครับขอบคุณครับ
ค่ะตบมือดังๆให้พลังงานจังหวัดค่ะ ถึงเวลาที่รอคอยแล้วนะคะ วันนี้การบ้านที่พวกเราให้ทางพื้นที่ไปทำมาค่ะว่ามาเล่าให้ฟัง